วันนี้เรามีประเด็นที่ต้องบอกว่าร้อนแรงมาก เกี่ยวกับสถานการณ์ยูเครนที่กำลังเผชิญกับแรงกดดันอย่างหนักเลยทีเดียว มีรายงานออกมาว่าประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยกำลังผลักดันให้ยูเครนยอมรับข้อตกลงสันติภาพกับรัสเซียนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วเงื่อนไขที่ว่านี่ก็ดูจะเป็นประเด็นสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือต้องยอมเสียดินแดนไครเมีย แล้วก็ล้มเลิกความตั้งใจที่จะเข้าเป็นสมาชิกนาโต้ด้วย
ครับ แล้วเหมือนกับว่าความกดดันมันยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีก เพราะกำลังจะมีการประชุมสำคัญที่วอชิงตันดีซีใช่ไหมครับ ทรัมป์เซเลนสกี้และก็ผู้นำยุโรป บรรยากาศคงตึงเครียดน่าดู
แน่นอนค่ะสำหรับข้อมูลที่เราจะมาดูกันวันนี้ก็มาจากหลายส่วนนะคะ ทั้งรายงานข่าวเกี่ยวกับท่าทีของทรัมป์เอง อย่างโพสต์ใน Truth Social ของเขา หลังจากที่มีข่าวว่าไปพบปะกับปูตินที่阿拉สกามา แล้วก็มีรายละเอียดเกี่ยวกับข้อเสนอที่เรียกว่าการรับประกันความปลอดภัยแบบมาตรา 5 ซึ่งอันนี้ต้องขีดเส้นใต้เลยนะคะว่า มันไม่ใช่การให้ยูเครนเข้าเป็นสมาชิกนาโต้โดยตรง
อ่าฮะ
แต่เป็นหลักประกันจากสหรัฐกับชาติยุโรปบางส่วนแทน
งั้นวันนี้เรามาลองพยายามแกะดูกันนะครับว่าไอ้ข้อตกลงที่อาจจะเป็นไปได้เนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง เงื่อนไขมันหนักหนาแค่ไหน แล้วการรับประกันแบบใหม่ที่ว่าเนี่ยมันจะน่าเชื่อถือได้จริงหรือเปล่า โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับ บทเรียนเก่าๆ อย่างบันทึกช่วยจำบูดาเปสต์ที่คนพูดถึงกันเยอะ
ค่ะ เริ่มจากตัวข้อเสนอรับประกันแบบมาตรา 5 ก่อนก็ได้ค่ะ หลักการคือสหรัฐอเมริกากับชาติในยุโรปบางชาติ ย้ำว่าไม่ใช่นาโต้ทั้งองค์กรนะคะ จะให้หลักประกันความปลอดภัยที่คล้ายคลึงกับมาตรา 5 ของนาโต้แก่ยูเครน ก็คือถ้าชาติที่ได้รับประกันถูกโจมตี ก็ให้ถือว่าเป็นการโจมตีทุกชาติที่ร่วมให้ประกันนั้นด้วย
อืม
มีรายงานด้วยนะคะว่าทางปูตินเองก็ดูเหมือนจะยอมรับในหลักการนี้ หลังจากการประชุมที่阿拉สกาค่ะ
หาร หรือทรัพยากรอะไรของสหรัฐไปช่วยยูเครนโดยตรง แถมเงื่อนไขก็คือยูเครนต้องยอมเรื่องไครเมีย เรื่องนาโต้ไปเลย มันก็เกิดคำถามสิครับว่า แล้วการรับประกันที่ว่าเนี่ยมันจะมีผลในทางปฏิบัติได้ยังไง ถ้าไม่มีกำลังหลักจากสหรัฐค้ำอยู่
แล้วท่าทีของทรัมป์เรื่องการใช้ทรัพยากรสหรัฐ ก็สร้างความกังวลอย่างที่คุณว่าจริง ๆ นอกจากนั้นก็ยังมีรายงานถึงความเป็นไปได้อื่น ๆ อีกนะคะ เช่น รัสเซียอาจจะยอมถอยจากพื้นที่ที่ยึดครองอยู่บางส่วน เพื่อแลกกับการที่ยูเครนยอมรับการสูญเสียดินแดนทางตะวันออก หรือยอมให้มีการตรึงแนวรบไว้
อืม
ซึ่งชะตากรรมของภูมิภาคดอนบาสเองก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องไปว่ากันบนโต๊ะเจรจาอยู่ดีค่ะ
โหพอฟังแบบนี้แล้วไม่แปลกใจเลยครับที่คนจะกังวลกันมาก แล้วก็ไม่ไว้วางใจอย่างแรง โดยเฉพาะพอเอาไปเทียบกับบทเรียนในอดีต ผมเห็นใน Reddit นี้พูดถึงบันทึกช่วยจำบูดาเปสต์กันเยอะมาก หลายคนมองว่ามันเหลวไหลเป็นแค่กระดาษเปล่า บางคนใช้คำว่าบูดาเปสต์ 2.0 เลยนะ หรือว่าเป็นกับดัก ตกลงไอ้บันทึกช่วยจำบูดาเปสต์เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ครับทำไมคนถึงมองว่ามันล้มเหลวขนาดนั้น
ค่ะ เป็นประเด็นคลาสสิกที่ถูกหยิบยกมาเปรียบเทียบเลยค่ะ บันทึกช่วยจำบูดาเพสต์ปี 1994 เนี่ย คือข้อตกลงที่ยูเครนเขายอมสละอาวุธนิวเคลียร์ที่เคยมีสมัยสหภาพโซเวียตนะคะ แลกกับการที่มหาอำนาจ ซึ่งก็รวมถึงรัสเซีย สหรัฐ แล้วก็อังกฤษด้วย รับรองความมั่นคงและบูรณภาพแห่งดินแดนของยูเครน
ครับ
แต่จุดสำคัญอยู่ตรงนี้ค่ะ คือเนื้อหาจริง ๆ ในบันทึกเนี่ย มันไม่ใช่การรับประกันว่าจะส่งทหารเข้าไปปกป้องยูเครนโดยตรงแบบพันธมิตรทางทหารนะคะ แต่เป็นการให้คำมั่นว่าจะเคารพอธิปไตย แล้วก็จะขอให้คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือ UNSC ดำเนินการ ถ้าหากยูเครนถูกคุกคามหรือถูกรุกราน
อ๋อ ขอให้ UNSC ดำเนินการ
ใช่ค่ะ แล้วพอในทางปฏิบัติคนที่รุกรานคือรัสเซีย ซึ่งเป็นสมาชิกถาวรใน UNSC แล้วก็มีสิทธิ์วีโต้ กลไกตรงนี้มันก็เลยใช้การไม่ได้จริง เนี่ยแหละค่ะคือจุดที่ทำให้คนมองว่ามันล้มเหลวไม่น่าเชื่อถือเอาซะเลย
เข้าใจแล้วครับ คือมันไม่ใช่การการันตีแบบเนโต้จริง ๆ แค่เป็นคำมั่นว่าจะไปใช้กลไก UN ซึ่งมันก็มีช่องโหว่ใหญ่เบ้อเริ่มตรงเรื่องวีโต้ แบบนี้นี่เอง คนถึงกลัวว่าไอ้ข้อเสนอรับประกันแบบมาตรา 5 ใหม่เนี่ย มันอาจจะซ้ำรอยเดิม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมาจากทางทรัมป์ที่ท่าทีต่อเนโต้เองก็ไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่ในอดีต
คำถามตามมาอีกว่าเอาล่ะ แล้วถ้าเกิดสหรัฐไม่ได้เข้ามาช่วยเต็มที่อย่างที่คาดหวังจริง ๆ ชาติยุโรปเองเนี่ยจะสามารถรวมตัวกันสร้างหลักประกันความปลอดภัยที่ว่านี้ให้มันเกิดขึ้นจริงได้แค่ไหน มันซับซ้อนมากนะคะ ทั้งเรื่องการจัดตั้งกองกำลัง การส่งกำลังบำรุงเรื่องโลจิสติกต่างๆ ไหนจะปัญหาการเมืองภายในยุโรปเองอีก อย่างจุดยืนของบางประเทศเช่นฮังการีก็อาจจะเป็นอุปสรรคได้เหมือนกันค่ะ
ฟังดูแล้วปัญหามันซ้อนกันหลายชั้นมากเลยนะครับ ทั้งเงื่อนไขที่ยูเครนอาจจะต้องยอมรับ ทั้งความคลุมเครือของตัวหลักประกันแบบใหม่นี่เอง และก็ความไม่ไว้วางใจที่มันฝังรากลึกจากทั้งบทเรียนเก่าๆ แล้วก็ท่าทีของผู้เกี่ยวข้องในปัจจุบัน มันก็เลยทำให้หลาย ๆ ความเห็นยังมองว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยการเป็นสมาชิกนาโต้ที่มีโครงสร้างมีข้อผูกมัดชัดเจนอยู่แล้ว อาจจะเป็นหลักประกันเดียวที่น่าจะพอเชื่อถือได้มากที่สุดในสถานการณ์แบบเนี้ย
สรุปภาพรวมจากข้อมูลที่เราดูกันวันนี้ก็คือ ข้อเสนอสันติภาพที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยมันผูกอยู่กับการที่ยูเครนต้องยอมแลกเปลี่ยนครั้งใหญ่เลยนะคะ ทั้งเรื่องดินแดน ทั้งเป้าหมายการเข้านาโตเพื่อให้ได้มาซึ่งการรับประกันความปลอดภัยในรูปแบบใหม่จากสหรัฐและยุโรป ซึ่งฝั่งรัสเซียเองก็มีรายงานว่าดูจะพร้อมพิจารณา แต่ตัวข้อเสนอนี้เองก็ยังเต็มไปด้วยความไม่ชัดเจน แล้วก็ถูกตั้งคำถามอย่างหนักถึงความน่าเชื่อถือในทางปฏิบัติจริง ๆ ค่ะ
ครับ มันเป็นภาวะที่เหมือนกับว่าต้องเลือกระหว่างความต้องการที่จะให้สงครามมันจบลงเสียที กับความเสี่ยงมหาศาลที่จะต้องไปฝากความหวังไว้กับคำสัญญาที่ดูเปราะบางเหลือเกิน โดยเฉพาะเมื่อมองย้อนไปในอดีต และดูความไม่แน่นอนของการเมืองโลกตอนนี้
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็นำเราไปสู่คำถามชวนคิดทิ้งท้ายนะคะว่า ในสภาวะแวดล้อมที่มันเต็มไปด้วยความผันผวนทางการเมือง ความไม่แน่นอน แล้วก็ความไม่ไว้วางใจในคำมั่นสัญญาระหว่างประเทศอย่างที่เราเห็นจากความกังขาต่างๆ ที่สะท้อนออกมาเนี่ย ถ้าหากว่าไม่ใช่การเข้าร่วมเป็นพันธมิตรทางทหารที่มีอยู่แล้วอย่างนาโต้มันจะมีรูปแบบของการรับประกันความปลอดภัย แบบไหนกันที่จะสามารถสร้างความมั่นใจได้อย่างแท้จริง ให้กับประเทศที่อยู่ในสถานการณ์ที่เปราะบางมากๆ อย่างยูเครนได้
เป็นโจทย์ที่ท้าทายมากจริง ๆ ครับสำหรับโลกในยุคปัจจุบันนี้